สวัสดีครับวันนี้วันพุธที่ 29 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 12:21 น.นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ อยู่ที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมภายใต้แนวคิดนะครับเกษตรยุคใหม่ไร้ข้อจำกัดนะครับ เกษตรของคนอีสานในเมืองกรุงนะครับ พาทุกท่านมาดูนะครับหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับ กำลังกินอาหารอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ อาหารโปรดนะครับของหอยเชอรี่นะครับผมพันธุ์สีทองนะครับที่ดาวดินได้มา เป็นอาหารให้ในบ่อนะครับก็จะมีหลากหลายอย่างเลยนะครับที่ได้เห็นไปคลิปก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแหนแดงแหนเป็ด จอกกุหลาบนะครับผักตบชวานะครับผมผักตำลึงนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับคือเป็นใบผงชูรสนะครับที่ เราเรียกกันว่าเป็นใบผงชูรสนะครับ สามารถใช้ทำอาหารได้นะครับประกอบอาหารได้แล้วก็ ไว้ในบ่อปูนซีเมนต์นะครับเลี้ยงหอยเชอรี่เขาก็จะชอบรับประทานมากเลยนะครับจะกินเก่งมากเลยนี่ครับ นี่จะพาทุกท่านมาดูกันอย่างให้เห็นแบบใกล้ชิดเลยนะครับ อันนี้เป็นหอยเชอรี่นะครับพันธุ์สีทองนะครับผมมีทั้งเปลือก สีทองแล้วก็เปลือกสีสนิมนะครับ ซึ่งในบ่อนี้ก็จะเป็น บ่อไซส์อนุบาลนะครับอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี่เลยนะครับผม บางตัวก็จะเกาะอยู่ตามขอบบ่อนะครับ กินอาหารเก่งมากเลยนะครับให้ดูใกล้ๆเลยนะครับนี่ ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมว่าทำไม ขนาดตัวไม่เท่ากันนะครับ เรื่องของการกินอาหารนะครับเรื่องการเจริญเติบโตของแต่ละตัวก็จะต่างกันไปนะครับนี่ บางตัวก็โตมากนะครับบางตัวก็ยังตัวเล็กอยู่เลยนะครับ เห็นเขากินอาหารแล้วน่ารักดีนะครับใบนะครับแป๊บเดียวก็จะหมดแล้วครับนี่ดู กินเก่งนะครับ ท่านใดที่กำลังเลี้ยงน้องหอยเชอรี่นะครับผมก็ลองหามาให้เขากินดูนะครับเป็นอาหารดูนะครับ น้องเขาก็ชื่นชอบนะครับที่เห็นได้จากคลิปนี้เลยนะครับนี่ พากันกินอย่าง อร่อยอร่อยเลยนะครับ ใช้คำว่ารุมกินเลยนะครับนี่ แป๊บๆเดียวก็หมดแป๊บๆเดียวก็หมดแล้วครับนี่ อาหารของเขานะครับ ใครมีนะครับผมอาหารจานเด็ดของอาหารจานโปรดของน้องหอยเชอรี่นะครับก็สามารถให้คำแนะนำได้นะครับผม ดาวดินจะได้ ลองไปสรรหามาให้เขาได้กินนะครับดูว่าจะได้ ชอบไหมนะครับกินแล้วโตเร็วหรือเปล่านะครับก็จะได้เห็นกันนะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับชื่อว่าดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับใช้สามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Facebook Fanpage นะครับพิมพ์ในช่องค้นหาว่าดาวดินเดินกินนอนเที่ยวนะครับผมเข้าไปกดถูกใจกดคอมเมนต์นะครับกดติดตามได้นะครับจะมี ความเคลื่อนไหวของอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมภายใต้แนวคิดเกษตรยุคใหม่ไร้ข้อจำกัดนะครับผม ทุกท่านก็สามารถนะครับติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่นั่นนะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ สำหรับวันนี้นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ